สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวย
เอ่อวันนี้ข้าผู้น้อยได้อยู่กับเอ่อ
แหมนี่พี่แมวชาวเขา
อ๋อ
แหมทำซะอย่างกับเป็น Empress
ก็แหมก็เป็นเชื้อสายเดียวกัน
ก็คือเป็นพวกชาวเขาเหมือนกันนะครับ
อ่าเป็นชาวไตชาวไต
คือมองโกก็ดีนะคะ หรือว่าพวกแมนจูเนี่ยนะคะก็เป็นชาวเขาเพราะอยู่ตอนเหนือของจีน่
อ่า ใช แล้วแต่ชุดนี้สวยจริงๆอาจารย์เนี่ยมันมันกลมกลืนกันด้วยสีสันด้วยรูปแบบของการตัดเย็บเลยนะ
นะคะ มาพร้อมกับชุดที่พี่ใส่ครั้งที่แล้ว
อ่า
นะคะก็มาจากเชียงใหม่เหมือนกันคุณน้อยเขาเป็นคนดูแลให้
ครับ คือถ้าไม่นึกถึงเป็นเหมือนกับจักรพรรดิจักรพรรดินีนะผมจะนึกถึงนกแลนะ
ไว้ ไม่เอาอ่ะไม่อยากเป็น
อ๋ออ๋อเป็นจักรพรรดิดีกว่านะฮะ
ไม่เอา
อ่ะแล้วถือพันแหม
ก็มันร้อนในฤดูหนาว
อ๋อ <laughs> จริงๆแล้วช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะหนาวจริงหรือเปล่านะฮะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเมื่อก่อนเนี่ยหนาวพี่จำได้สมัยเด็กๆเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
หนึ่งเราตอนถึงหน้าหนาวเราจะดีใจได้ใส่เสื้อหนาวไปอวดกัน
ถูกต้อง
ได้แข่งขันผ้าพันคอกัน
อ่าฮะ
นะคะแล้วนอกจากนั้นครูบาอาจารย์ก็จะพามานั่งเรียนนอกห้องเรียน
เออมามามาเอา
นะคะ
feel หน่อย
คือมามาเรียนกลางแดดนะคะก็คือตัวไหนที่หนาวมากๆครูก็บอกอ้าววันนี้ไปเรียนข้างนอกกัน
อืม อืมอืม
แล้วนั่งเรียนกลางแดดกันก็จะทำให้อบอุ่น
อ่าฮะ
นะคะ มีคนคนหนึ่งเขาเป็นลูกศิษย์พี่ที่เข้ามาเรียนหนังสือกับพี่นะคะเขาก็มาถามพี่บอกอาจารย์รู้ไหม
ครับครับ
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแปลว่าอะไร
หืม
พี่ก็ตอบเขาไปตรงๆว่าเออไม่รู้สินะเราก็พูดกันมาเรื่อยๆ
เออเออเออ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไปเจอในการค้นคว้า
อืม
นะคะซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าเป็น รัชกาลรัชกาลที่หกหรือว่าเป็นกรมพระยาดำรงซึ่งเป็นคนพูดเอาไว้แต่ความหมายดีมาก
ครับ
ถือไม้เท้า
อืม
แปลว่าอยู่กันจนแก่เฒ่า
อ่ะใช่
อ่าเพราะเราแก่ถือไม้เท้าใช่ไหม
อ่าฮะ
ยอดทอง แปลว่าร่ำรวยเงินทอง
อ่ะไม่ใช่ไม้เท้ายอดทองนะ
ไม่ใช่ไม่คือไม้เท้ายอดไม่คือเรามันเขารวมกันดีแหละแต่เราลองมาเทียบดู
แยกคำกัน อ่า
ถ้าเราถือไม้เท้าแต่ไม้เท้าเราไม่ธรรมดามียอดทองเนี่ย
อ่า
แปลว่าเราต้องรวยสิไม่รวยมันก็ได้แค่ไม้ไผ่สิ
อ่าก็คือเป็นคนแก่ที่มีฐานะร่ำรวย
ร่ำรวยอ่าเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขาอวยพรให้เราเนี่ยให้รักกันจนแก่เฒ่า
อืม
และให้อยู่ร่วมกันให้รุ่งเรืองให้มีเงินทอง
อ่าฮะ
กระบองยอดเพชร
กระบองกระบองนี่
เป็นผู้มีอำนาจมีบารมี
อ๋อเป็นเครื่องเป็นเครื่องมือไง
ผู้คนหวั่นเกรงผู้คนหวั่นเกรง
เออเออฮะ
นะคะ
ยอดเพชรด้วย
ด้วยความดีที่เปล่งประกายดุจดังเพชร
โอ้โห กระจ่างกระจ่าง
งั้นต่อไปนี้นะถ้าเกิดพี่ไปไหนมาไหนใครเชิญขึ้นอวยพรนะ
ยึดคำนี้นะ
พี่ก็จะเอาตรงนี้แหละแล้วก็จะอธิบายสี่ตัวนี้แหละ
เช่นกันครับเรายังคงมีเรื่องของคุณผู้ชมนะครับที่มีประสบการณ์ดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากกันครับ มันมีอาการยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ตอนนั้นเป็นเป็นที่นิ้วหน่อยตอนแรกครับ
เริ่มจากที่นิ้ว
ครับ
ขึ้นเป็นเหมือน
มัน
เป็นปื้น
มันเป็นสะเก็ดสะเก็ดอยู่หน่อยเดียวครับแล้วก็สักพักก็มาขึ้นที่หัว
อืม
ตอนนี้เป็นสะเก็ดแล้วก็ไปหาหมอเขาบอกเป็นสะเก็ดเงิน
ครับ อาการของสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับ
เหตุที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากคนคนนั้นเนี่ยมีลักษณะความผิดปกติทางยีนนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยสามชนิด มันไปกระจุกกันหรือว่ามันไปบริเวณผิวหนังค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
ที ตัวเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไปก็คือตัว T T helper เนี่ยมีอยู่สามตัวคือ
ครับ
T helper ตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ฮะ ตัวที่หนึ่งกับตัว ที่สอง สองตัวนี้มันจะหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอาการอักเสบเกิดขึ้น
อืม
ส่วนตัว T ที่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะหลั่งสารสองตัวก็คือ interleukin สิบเจ็ดกับ interleukin ตัวที่ยี่สิบสอง
ครับ
ซึ่งสารทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อมันไปอยู่บริเวณแถวเนี้ยมันจะกระตุ้นการแบ่งตัวของ
ผิวหนัง
ผิวหนังอย่างรวดเร็วซึ่งโดยปกติเนี่ยผิวหนังเนี่ยมันจะแบ่งตัวดันขึ้นมาเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณยี่สิบแปดวัน
อ่า อ่าฮะ ครับ
แต่คนที่เป็นจะสะเก็ดเงินเนี่ยจะใช้เวลาเพียง สามถึงสี่ วัน
อ๋อแล้วใครเป็นคนชี้ทางสว่างว่า บิมมันช่วยได้ฮะ
อ๋อผม search เน็ตดูครับ
search จากในเน็ตดู
ครับ
อ่าฮะคุณ search ว่าอะไร
ก็แก้โรคแก้สะเก็ดเงินยารักษาแก้สะเก็ดเงิน
แล้วก็เจอ
ครับ
เว็บไซต์ของเราเลย
ครับเจอคุณกิ่งเว็บไซต์คุณกิ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะสูตรสีอะไรฮะ
สีส้มครับ
สีส้มอืมเป็นแคปซูลสีส้ม
ครับผม
ทานยังไงครับ
ทานเช้าสองแล้วก็ก่อนนอนสอง
ทานอยู่นานแค่ไหนรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงครับ
เดือนแรกกระปุกแรกอะครับ
อืม
ตอนแรกมันจะเหมือนเป็นมากก่อน แล้วพอกระปุกที่สองนี่ประมาณสักกลางกระปุกนี้หายไปเลย
หมดกระปุกแรก
ขึ้นกระปุกที่สองกลางนี่ก็เริ่มแบบหายไปแล้วจนแม่ทักเอ๊ะมันหายหมดแล้วข้างหลัง
ตอนนั้นทานอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ทานอย่างเดียวครับ
ทานอย่างเดียวครับอาจารย์ครับเกิดอะไรขึ้นครับสูตรสีส้ม
ตัวสำคัญที่สุด คือ interleukin สิบเจ็ด
อืม
นะฮะที่ไปเร่งการผลัดผิวค่อนข้างจะมาก
ครับ
เพราะหน้าที่ของเราคือลดตัวนี้เลย เป้าหมายคือลดตัวนี้เลยนะครับ
อืม
แคปซูลที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมันลดตัวนี้ได้ได้ชัดเจนนะฮะจากองค์ประกอบที่เราใส่เข้าไปเราปรุงแต่งเพื่อจะลดตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ อืม อืม
เมื่อมันลดลงไปได้อาการ การที่จะไปเร่งการผลัดผิวมันก็จะลดลงนะครับ อาการก็จะดีขึ้นเอง
ครับ
เอ่อทีนี้ที่ใช้คือแคปซูลอย่างเดียว ใช้น้ำมังคุดด้วยหรือเปล่าครับ
อืม
ไม่ได้ใช้ครับ
อ่าถ้าใช้น้ำมังคุดควบด้วยอ่ะก็จะดีมากๆ ก็จะยิ่งเร็วใหญ่นะครับ
อ๋อ
ผมให้ดู กราฟที่ทำให้ ทำที่จะบอกว่าทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นนี่คือเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกินน้ำมังคุด ดูไอ้กลุ่มที่สามของกราฟนะครับ นั่นคือ ที เอส สิบเจ็ด
ครับ
จะเห็นว่าตัวหนึ่งที่ต่ำลงไปชัดเจนมากเลยคือ interleukin สิบเจ็ด นะครับ และนี่คือผลจากการกินน้ำมังคุด วันละซองในวันที่สิบห้านะครับ
ครับ
เอาละทุกวันนี้ก็แข็งแรงดีนะฮะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณมาโนชครับ